สว่านไร้สายของ STR นะครับที่ทางร้านเรามารีวิวในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนเป็นรุ่นมอเตอร์ใหญ่ใช้งานหนักนะครับใช้สำหรับเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้หมดเลยนะครับใช้แทนสว่านไฟฟ้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวทดสอบเจาะปูนนะครับกับดอก สามทับแปด นะครับผมดอกสามหุนสิบมิลเต็มแม็กของหัวเลยนะครับจะไม่ใช้ดอกเล็กๆนะครับกับสินค้าตัวนี้เดี๋ยวลองเจาะปูนดูเลยนะครับตัวนี้ เข้าได้อย่างง่ายดายเลยครับเอาอีกรูเลยครับ เนี่ยนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นมอเตอร์ใหญ่นะครับผมใช้งานหนักได้เลยนะครับทดสอบกระดอกใหญ่สว่านไร้สายตัวนี้ก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับโดยการปรับตรงนี้อย่างเช่นตอนนี้หมุนขวาอยู่นะครับ กดตรงนี้ก็จะเป็นหมุนซ้าย กดอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหมุนขวานะครับ สโลว์ได้ตามน้ำหนักมือเรา ข้างบนจะเป็นรอบเร็วรอบช้านะครับผมเบอร์หนึ่งรอบช้าเบอร์สองรอบเร็วนะครับผม ตรงนี้จะเป็นค่า torque สำหรับยิงสกรูนะครับผม มีตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะครับ ไล่มาเรื่อยๆจนถึงเบอร์ยี่สิบห้านะครับเป็นระบบยิงสกรูถ้าเราหมุนมาสุดก็จะตัดระบบสกรูออกใช้สำหรับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับตัวเครื่องจะมีไฟ แอล อี ดี แถมให้นะครับผม นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่แปดร้อยเก้าสิบนะครับผมมีกระเป๋าใส่ให้พร้อมเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะหาสว่านไร้สายใช้งานหนักๆนะครับตัวนี้นะครับผมทดสอบให้ดูเลยครับใช้ดอกใหญ่ ในกล่องของเขานะครับในราคาแปดร้อยเก้าสิบก็จะมีแถมให้นะครับผม มีถ่านห้าสิบสี่โวลต์ให้สองก้อนนะครับติดตัวเครื่องหนึ่งพร้อมอันนี้อันหนึ่งแท่นชาร์จนะครับผม สายตัวหนอนไว้เข้าตามซอกนะครับ ดอกสว่านทั้งหมดหกดอกก็จะมีเจาะไม้สามเจาะเหล็กสาม ตัวนี้เป็นข้อต่อนะครับผมใช้สำหรับต่อลูกสกรูเล็กมีทั้งหมดเก้าอันนะครับ พร้อมดอกสกรูยาว และก็มีดอกสกรูไซส์กลางตามหัวที่ได้เห็นเลยนะครับอีกห้าอันตลับเมตรอีกหนึ่งเมตรนะครับผมเนี่ยครับชุดนี้ราคาแปดร้อยเก้าสิบนะครับผมกับสว่านแบต STR ใช้งานหนักนะครับผมจัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มในราคาแปดร้อยเก้าสิบนะครับ และโปรโมชั่นต่อที่สองจากทางร้านเรานะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจของแถมสี่อย่างนะครับผมสี่อย่างนี้ราคาเต็มอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบนะครับแต่เรามาจัดโปรโมชั่นบวกเพิ่มเพียงแค่สองร้อยบาทนะครับรวมกันเป็น หนึ่งพันเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับก็จะมีให้นะครับชุดบล็อกของไอว่าสี่สิบตัวชุดนะครับมาพร้อมด้ามฟรีเลยนะครับเอาไว้ไขได้ลูกบล็อกสองหุนสามหุนพร้อมบล็อกหัวเทียนนะครับ แล้วก็จะมีดอกเจาะปูนของเอนโซนะครับอย่างดีแปดตัวชุดแถมให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบล็อกสกรูนะครับสำหรับช่างยิงหลังคานะครับก็รู้อยู่แล้วครับแถมให้นะครับไปซื้อแยกตัวหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบ แล้วนะครับ และที่พิเศษเลยนะครับมีดตัดกระจกตัดกระเบื้องของเอนโซนะครับตัวนี้มูลค่าสองร้อยเก้าสิบนะครับอย่างเดียวเลยเรามาจัดโปรแถมให้เลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวมีดตัดกระจกเอนโซให้ดูนะครับผม ลองตัดกระจกดูก่อนนะครับกับมีดตัวนี้ ต่อไปเป็นตัดกระเบื้องนะครับกรีดกระเบื้องเลย นะครับผมถือว่าคุ้มมากนะครับมีดตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแจ้งราคาสินค้ากันอีกรอบนะครับ สว่านไร้สายรุ่น ห้าสิบสี่ โวลต์ของ STR นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ใช้งานหนักมอเตอร์แรง และรุ่นนี้เป็นรุ่นประจุถ่าน สี่ ก้อนนะครับผม ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ตัวนี้รับรองนะครับว่าคุณภาพดีแน่นอนนะครับ แรงกับตัวละ ห้าหกร้อย แน่นอนครับ ลองฟังเสียงเครื่องดูครับ วีดเลยนะครับผม และก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจของแถม สี่ อย่างนะครับ บวกเพิ่มเพียงแค่ สองร้อย บาท รวมกันเป็น หนึ่งพันเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ สนใจชุดไหนก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ